Hello แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 10 คลิปนี้สำหรับชาวธาตุดินนะคะEP 10 แม่มดจะลองทำเป็นธาตุดูนะ เพราะว่า คลิปจะลดจำนวนลงแล้วจะเพิ่ม topic ใหม่ๆให้มากขึ้นในปีใหม่ตรุษจีนนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภ คุณกันนะคะ ราศีมังกรก็คือ 22 ธันวาถึง 19 มกราราศีพฤษภนะ 20 เมษาถึง 20 พฤษภานะคะ แล้วก็ราศีกันที่ 23 สิงหาถึง 22 กันยา เรามาเช็คพลังงานของความรักนะ สำหรับชาวธาตุดินกันดีกว่าว่าใน ตรุษจีนปีใหม่จีนนี้จะเป็นยังไงบ้างซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกตัวทางตัวทางนะ คุณชาว ธาตุดินทั้งหลายนะคะ แล้วก็เรามาเช็คพลังงานว่า คุณมังกร คุณพฤษภ คุณกันนะ แม่มดก็ อยู่ๆก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า อยากจะทำ topic issue ใหม่ๆนะคะ ในปี 2019 นี้ให้มันหลากหลายขึ้น เนื่องจากว่า ลองดูนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุดินนะ เรามาเช็คพลังงานเรื่องความรักของคุณกันดีกว่า เรามาดูตัวตนของชาวธาตุดินกันดีกว่านะ คุณมังกร คุณพฤษภ คุณกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเป็นพลังงานที่แปลกมากนะคะ Six of Swords 6 ดาบ คุณมีความเครียดเรื่อง relation แหละ พลังงานของคุณนะ โอเค เช็คต่อว่า คุณเครียดนะคะ สาเหตุที่เครียดจากตัวตนของชาวธาตุดินคืออะไรนะ ใบแรกคุณได้ Nine of Pentacles 9 เหรียญ ใบที่สองคุณได้ Nine of Swords 9 ดาบ และใบที่สามคุณได้ Two of Wands 2 ไม้เท้านะคะ มันเหมือนมันเป็นพลังงานของการเลือกระหว่าง การ ให้ priority เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก มันควรจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ ก็น่าเครียดอยู่หรอกนะ ทีนี้แม่มดจะลองเช็คพลังงานของคนที่ชาวธาตุดินมี relationship อยู่ด้วยณบัดนี้ณบัดนาวนะคะว่าในช่วงนี้ คุณเป็นอย่างเงี้ยพลังงานของคุณชาวธาตุดินเป็นอย่างเงี้ยแล้วคนที่คุณมี relationship อยู่เขามีพลังงานแบบไหนนะ น่ะ พลังงานของเขานะคะ Two of Swords เขามีเรื่องต้องตัดสินใจ ส่วนคุณก็มีเรื่องเครียดระหว่างสองอย่าง มันก็ลิงก์พลังงานกันนะ คนสองคนนี้นะคะ เขาตัดสินใจเรื่องอะไร เรามาดูซิว่า จักรวาลนี้จะบอกความลับของชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง โอเค ใบแรก Nine of Cups เขาได้ Nine of Cups เขาได้9ถ้วย ใบที่สอง Prince of Cups รอมาเลย รอมาเลย ใบที่สาม Prince of Pentacles มันเป็นพลังงานของการเลือกระหว่างคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นสองคนระหว่างชาวธาตุดิน กับอาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำอีกคนหนึ่งนะ ซึ่งเป็นการเลือก จะต้องมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวธาตุดิน แม่มดว่า ลองใช้อีกสำรับหนึ่งเช็คให้ดีกว่าว่า เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณสองคน แล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุดินกับคนที่คุณมี relationship อยู่ด้วย นี่ใบแรกได้ The Empress นะ คุณได้ The Empress คุณได้ Page of Pentacles คุณได้ Queen of Wands พลังงานเหมือนกับว่า ชาวธาตุดินดีลกับพลังงานที่มีความเป็น boy bad boy พลังงานของความเป็นเด็ก ติดเกม ติดเพื่อน ใส่ปาร์ตี้ hang out แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์นะ เขาไม่ตอบโจทย์ แล้วเขาก็ดูเหมือนจะค่อนข้างจะ play games แล้วก็เป็นสายเจ้าชู้ด้วย เพราะว่าพลังงานได้ The Devil คุณดีลกับพลังงาน The Devil 7ไม้เท้า อาจมีการทะเลาะมีการบล็อก 8เหรียญ อาจมีการ หยุดความสัมพันธ์ชั่วขณะหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่ระหว่างคุณกับเขามันมีคอนฟ lict มี ข้อขัดแย้งมี ปากเสียงมีอะไรบางอย่างและมันจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับการไปโป๊ะแตกมีอาการว่าไปรู้เรื่อง มือที่3อาจจะมีการหักเทบล็อกเลยในชาวธาตุดินบางคนนะคะและเลือกที่จะไปเรื่องงานมันซะเลยเนื่องจากว่ามันเบื่อพลังงานที่มีความเป็นเด็กนะ พลังงานที่ไม่มีความรับผิดชอบ แม่มดจะเช็ค ด้วยความที่ว่าแม่มดมีไพ่เยอะมาก เอาสปริตออกมาคืออะไรนี่ไง สปริตออกมาคือพลังงานของ Kings of Cups คนนี้เขาเป็นคนสายเจ้าชู้นะ คุณดิวกับพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นเกมเมอร์สายเจ้าชู้เป็นเด็กไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ยังไม่มีเอมเรื่องของการสร้างครอบครัวนะค่อนข้างจะยัง สนุกสนานกับชีวิตอยู่อย่างที่บอกไปนะ จักรวาลอยากบอกอะไร เนี่ย แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นพลังงานของอะไรที่ยัง เขายังอยู่อ่ะเขายังไม่ได้ไปไหนอ่ะ แต่ว่ามันได้ Knight of Cups Seven of Swords มีพลังงานของการทำลับหลังการโกหก Six of Wands ซึ่ง พอจับได้โปะได้แล้วอาจจะมีการยื่นคำขาดอาจจะมีการแบบพอมันโป๊ะปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอาจจะต้องแสดงความ รับผิดชอบด้วยการเลือก นะเลือกที่จะกลับมา keep relation หรือ อะไรก็ตามแต่เพราะว่ารู้สึกว่าชาวธาตุดินจะหักเลยนะจะเทเลยจะมองไปข้างหน้าเลยแล้วแบบ คือไม่พูดพร่ำทำเพลงอะด้วยความที่ว่า แม่มดรู้สึกว่าพลังงานเขา ไม่ได้ทำครั้งแรก และเป็นอะไรที่คุยกันมาหลายครั้งเคลียร์กันมาหลายหนแต่ไม่มีการปรับปรุงตัวนะคะ คือมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เหนื่อย อย่าลืมนะใน เพจแม่มดกำลังทำ เสน่ห์มารยาร้อยเล่มเกวียนเล่มเกวียนที่2บอกว่าคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่าทุกสายที่โทรมาปรึกษาแม่มดในทุกวันทุกวันนะ เป็นพลังงานของคนที่เหนื่อยถึงได้โทรมา ทฤษฎีเอต้องทำงานแล้วว่าเฮ้ย คนบางคนน่ะ ทำไมความรักมีแล้วมันเหนื่อย ความรักนี่มีแล้วมันจะต้องเป็นขุมกำลังเป็นสรรพกำลังของชีวิตนะคะ ในการผลักดันเราไปให้ถึงจุดหมาย เนี่ยชาวธาตุดินเหนื่อยกับคนคนนี้มากไม่ว่าคุณจะเป็น ชายเป็นหญิงธาตุดินชายธาตุดินหญิง any เพศเลยนะ whatever นะชายรักหญิงหญิงรักชายอะไรก็ได้นะชายรักชายได้หมดนะคะ คุณเหนื่อยกับ relation แล้วก็ เหมือนกับคุณจะไปรู้ว่าเขาอาจจะเป็น ถึงขนาดที่ว่าเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ตรงนี้แหละที่มันโกรธมาก ตรงนี้แหละที่มันรับไม่ได้ แล้วด้วยความที่ชาวธาตุดินอาจจะ เป็นพลังงานของความ strong เป็นพลังงานของการเลี้ยงดูตัวเองได้ Nine of Pentacles คุณดูความ elegant ของผู้หญิงคนนี้สิ แล้วมีนกฮูกเกาะมือนะจ๊ะ เลิศเลิศเชิดเชิด คือค่อนข้างจะ secure และ mature ในตัวเองมากนะผู้หญิงคนนี้นะ แต่พอเรื่องความรักไม่มีใครรับมืออยู่หรอก ต่อให้เก่งขนาดไหน ต่อให้สวยขนาดไหน ต่อให้รวยขนาดไหน ทุกคนพ่ายแพ้แก่พลังงานของความรัก แต่แพ้แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะจัดการยังไง ถ้าเรารักตัวเองสักอย่าง เราคงไม่ยอมก้มหัวให้พลังงานของความทุศีลถูกไหมทีนี้แม่มดจะใช้สำรับเล็ก เป็นไพ่ทาโร่กลับด้านนะ เช็ค พลังงานสรุปให้ชาวธาตุดินดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุดินใน Bi-Weekly ครึ่งแรกของกุมภานี้นะคะ ในช่วงปีใหม่ของคนจีน เราก็ถือเป็นพลังงานของปีใหม่นะคะ มันจะมีการยักย้ายถ่ายเทพลังงานในช่วงนี้เป็นพลังงานก้อนใหญ่ๆและสำคัญสำคัญ เช็คดูซิว่าจักรวาลจะบอกอะไรแก่คุณ จริงๆด้วยคุณจริงๆด้วย confirm เวลาที่เราใช้ประมาณ 4-5 สำรับเนี่ย แล้วถ้าพลังงานมันลิงก์กันไปในทิศทางเดียวกันนะ แม่มดบอกได้เลยว่า ฟริง ใบแรกคุณได้ Three of Swords 3 ดาบ มันปวดใจนะจ๊ะ แต่ผลของความปวดใจของชาวธาตุดินกลับกลายและแปลเปลี่ยนเป็นพลังที่ strong Strength คุณเป็นคนที่ strong จริงๆ ชาวธาตุดิน สมกับที่เป็นดิน ปัตภีความ นิ่ง ความหนักแน่นนะ ธาตุดินนี่ ปัตภีคุณคิดดูแล้วกันว่ามันขนาดไหนนะ และคุณก็ไปเน้นเรื่องของ เงิน ความสำเร็จ aim ในชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าคุณเบื่อหน่ายและเหนื่อยกับ relation ที่คุณมีมาตลอดนะ คุณอยากจะเปลี่ยนในช่วงปีใหม่นี้ God bless you จริงๆนะคะ คุณเป็นผู้มีปัญญาเลยชาวธาตุดินแม่มดดีใจกับคุณด้วยนะ น่ารักมากๆ แม่มดชอบมากๆเลยคนที่มาปรึกษาแม่มดแล้วมีพลังงานแบบนี้นะ แม่มด เชียบนะ น่ารักที่สุด ทีนี้ว่านี่คือพลังงานสรุปของชาวธาตุดินใช่ไหมซึ่งเป็นพลังงานที่ strong and รวยมาก นะคะ ทีนี้จะใช้ไพ่แม่มดSARAHเช็คให้เป็น double check สำหรับการสรุป ชาวธาตุดินในช่วงตรุษจีนนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ปีใหม่จีนนะจ๊ะ ปีใหม่จีนนี่พูดถึงแล้ว เป็นเทศกาลที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะ และเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะแรงมาก เนื่องจากว่าคนจีนเป็นคนที่มีประชากรเยอะ แล้วเวลาเขา pray เวลาเขาสวดมนต์ เวลาเขาขอพรนะมันเป็นพลังงานที่แบบ มันสามารถที่จะก่อให้เกิดความสมปรารถนาได้ เพราะว่ามันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วมันพลังมันเหลือเฟือมากๆสำหรับชาวจีนนะคะ ซึ่งอยู่ทุกสารทิศในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นมันส่งผลกับจักรวาลแน่นอน แม่มดจะดูว่า บทสรุปของ ชาวธาตุดินจะเป็นยังไง โอเคไพ่ครูบาอาจารย์แม่มดบอกว่า ยังไม่ขาด ถึงแม้ชาวธาตุดินจะค่อนข้างจะ clear cut ในหัวจิตหัวใจตัวเอง แต่คุณสองคนกับคนที่คุณมี relationship พ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะคะ ยังไม่ขาดนะ relationship นี้ ยังต้องมีการคุยเคลียร์ and เจรจา ทีนี้สำหรับชาวธาตุดินแล้วคงนิ่งแน่ ๆ แล้วก็รอดูว่าเขาจะตัดสินใจยังไง เรื่อง relationship เขาจะ keep going keep walking หรือจะ shut down นะคะ เพราะว่า ส่วนตัวของคุณน่ะ คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ว่ามันคงต้องมีการเคลียร์กันระหว่างคุณกับเขานะคะ และในพลังงานทั้งหมดนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินที่ไปทำกับคนอื่นก็ได้ มันสวิตช์พลังงานกันได้ แต่โดย พลังงาน 80%เนี่ย ชาวธาตุดินค่อนข้างจะ secure ในตัวเอง ในช่วง Bi-Weekly กุมภา นะคะ ครึ่งแรกของกุมภานี้ในช่วงตรุษจีนปีใหม่นี้ก็แล้วกัน ซึ่งแม่มดว่า เป็นข่าวดีของชาวธาตุดินนะ เพราะว่าคุณ strong แล้วก็ยืนหนึ่งนะคะ ยังไงก็ ขอให้ชาวธาตุดินผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดSARAHอย่าลืมติดตามดูนะคะ เสน่ห์มารยาร้อยเล่มเกวียนที่แม่มดเนี่ยจะสรุปพลังงานตลอดชีวิตที่เป็นแม่มดมา แล้วนำมาถ่ายทอดไว้ในเพจนะคะ โพสต์เอาไว้เพื่อ ให้เป็นเสน่ห์มารยาไว้กุมใจกุมหัวใจคนที่คุณมี relationship อยู่ด้วย รบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับยอด subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ แล้วก็ สำหรับชาวธาตุดินที่ ไม่มีความเคลียร์ใน relation ยังไงเราเจอกันในการปรึกษาส่วนตัวก็แล้วกันนะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวถังตัวถังนะคะ ยังไงเราเจอกัน EP 10.1 บ๊ายบายเสียเสีย